เรามาเล่าถึงความเดิมก่อนนะครับ ในการทำ camper truck ของ ช่องมะม่วงแก้วนะครับ เราก็เริ่มตามขั้นตอนที่เห็นเลย หลังจากที่เราหาเต็นท์ผู้จัดทำเต็นท์ให้เราได้ ผู้จัดทำตู้นอนให้เราได้ เรานำมาประกอบกันผมทำ เฟอร์นิเจอร์ข้างใน เสร็จผมก็ออกไปทดลองใช้งานจริงนะครับ คืนแรกเนี่ย ผมไม่ทดลองที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่โคราชนี่เลยเซฟวันมาหน่อยเดียวเป็น อ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับ รอรับชมแล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องมะม่วงแก้วด้วยเนอะก่อนไปทดสอบเต็นท์เราแวะเที่ยวกันก่อนเนอะ
นี่นะครับเข้ามาก็ตรงนี้จะเป็นสันเขื่อนนะครับสันเขื่อนอยู่ข้างหน้ายังมองไม่เห็นนะ แต่เดี๋ยวผมจะลองลงไปดูข้างล่างนี้ก่อนครับ ว่า จริงๆมันน่าจะมาตั้งแคมป์ได้นะในนี้ แล้วก็อากาศดีด้วยนะผมขอชมเลยอากาศนี่ เย็นสบายครับ เดี๋ยวพาเจ้าสกายบลูมาถ่ายรูปเล่นหน่อย เดี๋ยวลองจอดถ่ายรูปหน่อย ว้าวโอ้ย ไม่มีอะไรเลยฉันไม่ได้ซื้ออะไรมาเลย ไม่มีเลยนะครับเรากลับรถเตรียมเดินทางต่อแล้วนะครับสำหรับเขื่อนลำตะคองร่มรื่นนะผมว่าฝั่งนู้นน่ะน่าจะมีอะไรอีกเดี๋ยวลองขับเข้าไปก็ได้ครับขับไปวนดู สักนิดหนึ่ง โอเค ผมไม่ได้ติดขากล้องมานะก็ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองขับรถข้ามไปฝั่งนู้นก็ที่บอกว่ามีร้านขาย ร้านอาหารนะครับให้นั่ง ชมวิวเขื่อน แต่ดูแล้วทางก็คงเห็นมีเหล็กกั้นแล้วนะครับ นี่นะครับด้านนี้ น้ำไม่ได้มีนะครับ แล้ววิวก็จะเหมือนปรับปรุงอยู่ครับ เพราะฉะนั้นจุดที่ผมถ่ายรูปเมื่อกี้น่าจะโอเคแล้ว ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ เนี่ยก็เป็นร้าน เดี๋ยวผมเข้าไปกลับรถก็ออกแล้วครับ เขามาดูเรา โอเคไม่มีอะไร ไปแล้วครับเดินทางกลับแล้วครับเดินทางไปต่อครับ จะมีทางให้เราเข้าไหมเนี่ยผมจะว่าย จอด พักรถเข้า วัดหลวงพ่อโตครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ วัดสรพงษ์สงสัยจะเลยแล้ว หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกัน ทางเข้า นี่นะครับ นี่เลยนะครับเรามาจอดแล้ว เรากำลังเดินเข้าไปดูนะครับว่าวัด หลวงพ่อโตที่ พระเอกหนุ่มของเรามีส่วนร่วมนะครับน่าจะมีญาติโยมอีกเยอะแยะมากมายที่ ร่วมกันมาทำบุญนะครับ เดี๋ยวผมตรงนู้นมีบึงน้ำ สวยๆเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบก่อน ก็พอมีคนแวะอยู่ โอเค ต้นไม้สวย ขอเชิญทำบุญสร้างพระนอนเดี๋ยวเรา ค่อย นี่นะครับ จุดสวยๆถ่ายรูป ก็คือทางออกนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อน นี่เลยมาถ่ายรูปกัน พักกล้องถ่ายรูปก่อนนะครับ เราพาเดิน วน รอบหลวงพ่อหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับ นี่คือ ตัวแบบจำลองนะครับ นี่คือ เหมือนมุมแสดง เล็กๆของสรพงษ์นะครับภาพแรกก็เป็นคู่ขวัญสรพงษ์จารุณีเลยครับ อาจจะมี เงาสะท้อนเนาะ เป็นที่ ดูแล้วก็อาจจะ นึกถึง สมัยที่เราเคยดูกันนะครับ เสียดายเขาเคลือบด้วยพลาสติกนะครับมันก็เลยสะท้อนแสง ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่ามันสะท้อนแล้วเราก็ ไปดูมุมอื่นเดี๋ยวเรา คงต้องเดินทางต่อแล้วครับ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลยครับ โอ้มุมนี้ก็สวยดู นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมถ่ายรูปถ่ายภาพนิ่งหน่อย
เรากำลังหาลานกางเต็นท์แถวโคราชนะครับตอนนี้เราออกมาจากอำเภอจักราช แล้วก็เสร็จงานติดตั้งเต็นท์หลังคาของเจ้าสกายบลูเสร็จ4 โมงเกือบ4 โมงครึ่งนะครับ ผมก็เลย ออกมาช้าก็เลยตอนแรกจะไปที่ภูแลนคานะครับ แล้วก็น้ำตกตาดโตนอย่างละคืน ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับเราจะต้องอาจจะต้องเพราะว่าที่ภูแลนคาตาดโตนอุทยานเปิดให้เข้าตอน6 โมงนะครับ
ถ้าเกิน6 โมงก็จบไม่ให้เข้าแล้ว นี่ผมก็เลยไป กลางแถวห้วยยางนะครับ อยู่เลยตัวเมือง โคราชเข้ากรุงเทพไปสัก10 กว่าโลอะครับ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวลองดูก่อนโอเคครับ
5 โมงจะครึ่งแล้วผมยังไม่ถึงลานกลางเต็นท์เลยครับ ในเมืองโคราชในวันจันทร์เนี่ยรถติดมากเลยโอ้โห ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ถึง เราใกล้จะถึงลานกลางเต็นท์ที่เราจะทดสอบ
เต็นท์หลังคา ตัวใหม่ให้เจ้าสกายบูนะ ติดตั้งเรียบร้อย เหลือไปทดสอบกันครับ ให้เลี้ยวออกถนน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่มิตรภาพ
มิตรภาพเลยครับ แล้วก็เลยเซฟวันไปหน่อยเดียว ผมจะไปลานห้วยยางนะครับ นี่ผมหนีรถติดโรงเรียนเลิกประมาณนี้ครับ ก็ ออกมาได้สำเร็จแต่ใกล้6 โมงเย็นแล้วครับเนี่ย ก็
ขับต่อไปบนมิตรภาพอีก1 กิโลเมตร
เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ดีกว่าครับ นี่นะครับ GPS พาเรามาทั้งสิ้นพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แต่เราก็จะไปหาที่นอน ระบบไฟ AC ผมยังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวไม่รู้เขามีปลั๊กให้เสียบด้วย ราน
เลี้ยวซ้าย
150 บาท อ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับ สามารถมากางเต็นท์ฟรีได้ แต่ของผมเลือกไปที่ลานเอกชนก่อนเพราะว่า ยอม ซื้อความสะดวกก่อนเนื่องจาก
ขับต่อไปอีก3 กิโลเมตร
ขาดความพร้อมหลายอย่างนะครับเดี๋ยวต้องซื้ออาหารครั้งนี้ไม่ได้เอาตู้เย็นมาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวหาซื้อกับข้าวก่อนดีกว่า มาแล้วครับ มาเจอ ตลาดพอดีเลย เดี๋ยวผมเดินดูรอบหนึ่ง เอาละครับเราเข้ามาแล้ว เดี๋ยวก็คงไม่เลือกแล้วครับอันนี้ไม่มีโอกาสได้เลือกแน่นอน เพราะเราต้องการนอน
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ตอนนี้เราเข้ามาถึงปากทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยยางแล้วนะครับ ส่วนลานกลางเต็นท์ที่ผมเข้ามานี่ก็คือลานเอเวอร์กรีนนะครับ Evergreen korat นะครับอยู่ปากทางพอดีเลย พอมาถึงผมก็ เลี้ยวขึ้นเลยแล้วก็คุยกับน้องเจ้าของลานก็บอกว่าเลือกจอดได้เลยครับนอนตรงไหนก็ได้คิดหัวละ150มีไฟให้ใช้ด้วยนะครับ
นี่ครับตอนนี้เรามีปัญหา เจ้ากรแบบนี้ที่อยู่ด้านใน มันลั่นมาล็อก นี่เอาออกแล้วโอ้โหนึกว่า โอ้เดี๋ยวเราต้องหาที่ เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ออกเฉยเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมต้องหาอะไรมาล็อกไว้ ก่อนที่มันจะ พระอาทิตย์ ตกดินแล้ว ผมยังไม่ได้ตั้งแคมป์เลยนะ นี่นะครับขออนุญาตถ่ายก่อนนอนนะ เพราะว่าวันนี้เรามาถึงมืดฝนก็จะตกแล้วเนี่ย เห็นฟ้าแล้วใช่ไหมครับ เรา นอนริมอ่างเก็บน้ำห้วยยางวันนี้เรามากับ เต็นท์หลังคาใหม่นะครับ ก็ อันนี้บอกตรงๆเลย เป็นการประเดิม ครั้งแรกแล้วก็ ไม่รู้จะ ทนฝนได้แค่ไหนนะ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูพรุ่งนี้ตอนเช้าดีกว่า ให้ดูภาพที่ชัดเจน แล้วก็จะได้อธิบาย ให้ดูวิวอ่างเก็บน้ำไปก่อนนะ ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์จำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะครับ150 บาท มีห้องน้ำพรุ่งนี้ค่อยพาไปดูห้องน้ำนะครับเพราะผมใช้ห้องน้ำไปแล้ว มีเรือให้เช่าเดี๋ยวผมให้ดูเรือนะ นี่นะครับนี่คือเรือ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะ บอร์ด surfboard หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเนี่ย ก็มากันได้เลยมีที่นั่งเล่นแต่กาแฟไม่ได้ขายนะครับ กาแฟไม่ได้ขายเนี่ย ให้ดูร้าน อย่างนี้เลยเดี๋ยวหมุนอีกรอบนะ นี่นะครับ นี่คือน้องสกายบูในนี้จะเป็นข้างในจะเป็นลานเปิดนะครับมากลางมานั่งดื่มมานั่งดิ้งกันผมก็เลยไม่เลือกแต่ผมอยู่ลานนี้จะอยู่ปากทางเข้าพอดีเลย ซึ่ง ก็น่าจะเป็นแค่มอเตอร์ไซค์ตอนเข้านะครับ น่าจะมองไม่เห็นแล้วล่ะ นี่เลยเดี๋ยวให้ดูข้างในนะไม่ได้จัดอะไรทั้งนั้น เป็นการ แม้กระทั่งกรยังลั่นยังล็อกกันเองเลย นี่แหละครับ ข้างบนนอนได้นะข้างล่างก็นอนได้ เอาละเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ ให้ดูแค่นี้ก่อนดีกว่า นี่เลย โอเคครับผมราตรีสวัสดิ์นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ
ขออนุญาตรีวิวนะครับรอบนี้เมื่อคืนโดนฝนนะครับ เห็นนะยังค้างอยู่เลย ฉลองเต็นท์ใหม่ด้วย น้ำฝนน่าจะไม่เข้านะเพราะว่าผมบอกให้เขา ทำชายคาให้โอ้นี่โดนตรงนี้ เห็นนะฮะ ตรงนี้จะเอาใหม่ตรงนี้จะไม่ ที่เนื้อผ้านะครับให้ดูเนื้อผ้า แล้วก็ โดนตรงนี้ เดี๋ยวผมบอกก็ได้อันนี้ช่างอุ๋ยเป็น งาน DIY นะครับเต็นท์ไทยสร้างขึ้นเอง ผมได้คุยไปเจรจาปกติจะไม่ใช่แบบนี้นะ นี่คือแบบ ที่ผมและช่างร่วมกัน จะไม่ใช้คำว่าออกแบบดีกว่านะร่วมกัน บอก แบบว่าผมต้องการแบบนี้ สร้างได้ไหม ตอนแรกจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับตัดหัวบนออกไปนะครับตัดเหลี่ยมบน คราวนี้คุยกันไปกันมาผมส่งแบบ ว่าผมเนี่ยจะเป็น ลักษณะ camp truck นะ camp truck ก็คือผมจะเปิดพื้นขึ้นไป เห็นพื้นไหมครับที่ผมเปิด นี่นะครับ ผมเปิดพื้นขึ้นไป เพื่อที่ ผมจะขึ้นไปยืนได้ เดี๋ยวนะ พาขึ้นไปนะ อาจจะรกหน่อยเพราะว่าผม นอนข้างล่างนะผมบอกก่อน เนี่ยเมื่อคืนผมนอนข้างล่างบนท้ายกระบะ4ประตูเดี๋ยวจะให้ดูผมนอนได้ยังไง ไปทีละหน่อยทีละนิด เดี๋ยวจะบอกข้อดีข้อด้อยครับนี่นะครับนี่คือผมยืน จะเห็นผมไหมนะ นี่นะครับนี่คือผมยืนแล้ว มือยังชูได้อีก และนี่คือส่วนห้องนอนที่เหลือนะ ผมยังไม่ได้เห็นเลยนะ โอเค ลดกล้องลงมา ยืน ผมเปิดเนี่ยถ่ายรูปดูวิวได้ อันนี้คือข้อดีเอาข้อดีก่อนนะ เรื่องข้อเสียมีแน่ๆ ผมนอนบนกระบะได้ยังไงเห็นตู้ท้ายใช่ไหมครับเดี๋ยวผมไปชี้ให้ดู ผมเอาเท้าเนี่ย วัดกับความสูงผมนะ จริงๆมันออกไปได้มากกว่านี้ เอามาดูประตู ตรงนี้คือเราต้องมุดนะครับนี่คือข้อเสียอย่างเดียวที่เราไม่สามารถทำได้นี่คือเหล็กที่หลังคาไฟเบอร์ผมเนี่ย บิวขึ้นมานี่เพิ่งเสร็จนะครับยังไม่ได้
คือรื้อแล้วก็เอาเหล็ก เสริมความแข็งแรงเสริมล่าง นี่นะครับคานนี้ก็เสริม อันนี้คานเดิมนะครับที่แขวนร่มอยู่อันนี้คานใหม่คานใหม่คืออันนี้ นี่คือคานเก่า แล้วก็คุยกับช่างว่า เราจะวะระยะตรงนี้มุมเนี่ยเห็นมุมนี้นะครับ มุมนี้ กับมุมนู้นผมโทรศัพท์คุยกันไม่ได้วิ่งเพราะวิ่งมาหากันครั้งเดียว อีกครั้งหนึ่งคือมาติดตั้งเลย โอเคแล้วมีส่วนไหนอีก ส่วนนี้เดี๋ยวผมย้ายอย่างนี้ก่อนเนาะ ส่วนนี้ก็อันนี้คือ เป็นผลงานผมล้วนๆ ก็คือ ทำมือ ยังไม่เสร็จนะครับก๊อกยังไม่มีถังน้ำยังไม่ได้เอาลงไปลองเพราะอันนี้คือ ช่างบอกเสร็จแล้วคือเสร็จเร็วแบบ ก่อน2 อาทิตย์เลย อ้าวผมก็บอกเอางั้นเสร็จก็ไป เราก็ ยังไม่ได้ทำอันนี้ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ถ่ายไปด้วยอันนี้ปลั๊กก็เพิ่งต่อเมื่อกี้เขามีจุดไฟเข้านี่ตรงนี้นะครับผมก็ต่อเอาเข้า มาใช้เพราะว่า แผนวันนี้ไม่มีแผนนะครับมาลานเอกชนเฮ้ยต้องเอาปลั๊กไฟเข้าไม่งั้นประตูปิดไม่ได้ ประตูปิดไม่ได้นี่นะครับ เมื่อคืนผ่านฝนเรียบร้อยแต่เวลาขับ เมื่อวานผมก่อนที่จะมาถึงเต็นท์เนี่ย รู้สึกมีน้ำเข้าแต่ไม่ใช่ข้างบนนะครับ รอยต่อระหว่างกระจกนี้ผมใส่เองนะครับ DIY ใส่ตั้งหากอีกตั้งหาก ไม่เกี่ยวกับ หลังคานะครับหลังคาจะไม่มีมามีแต่โครงนี้แล้วตรงนี้เปิดโล่งผมก็ไปหากระจกตัวนี้เลื่อนเปิด ระบายอากาศได้ ชั้นเก็บของทำได้แค่นี้วัดเข้ากับกระติกกระติกนี่คือ รีบซื้อมาระหว่าง ที่ จะทำชั้นนี้ เข้าล็อกได้พอดีเลย นี่นะครับ เข้าล็อกได้พอดีเลย อันนี้คือวัสดุที่เหลือจากช่าง เลยต้องขนกลับมาเลยสรุปก็คือยังไม่ได้เสร็จ ปลั๊กก็หยิบต่อมานะครับ โอเค เรายืนได้ดูวิวได้ เดี๋ยวจะบอกงบประมาณ ตอนท้ายแล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อุดหนุนช่างเขาได้แต่ตอนนี้คิวยาวอยู่นะ โอเคครับ เอาละครับหลังจากเรารีวิว หลังจากเรารีวิวเจ้า เต็นท์ใหม่และก็หลังคาใหม่ เป็น camper truck ที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นของเจ้าสกายบลูนะ เราก็จะมาขอรีวิวลานนิดหนึ่งอ่ะผมค่อยๆ pan นะ ลานนี้เป็น ทำเป็นลานกางเต็นท์ แล้วก็ลานกิจกรรมสำหรับเด็กๆ นักเรียนนักศึกษาที่มาพบปะกัน บ้านนี้กำลังสร้างนะครับ ยังไม่ได้ ทำเสร็จ จะเห็นตรงนู้นเป็นทางเข้านะฮะทางเข้ามา ผมก็ไม่กล้าขับเข้ามาก็จอดโทรมาคุยก่อน อยู่ปากทางเข้าอ่าง เก็บน้ำ <laughs> จำชื่อ เดี๋ยวขึ้นชื่อนะครับ เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ตรงนี้ ชื่อลานก็ ว่าแล้วเดินไปถ่ายดีกว่า เนาะ เดี๋ยวจะ โอ้ตาแก่นี่จำอะไรไม่ได้เลยนะ อ่ะ มันจะมี แอดเป็นโคราชนะครับ แต่ว่ามีชื่อของอ่างเก็บน้ำด้วยหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายไปด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวหยุดกล้องก่อน ผมนึกชื่อลาน ชื่ออ่างเก็บน้ำได้แล้วครับ อ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับ ตรงนี้จะเป็นป้ายทางเข้า แต่ป้ายของลานเอเวอร์กรีนนี่ เลี้ยวเข้ามาจะเจอเลยนะครับ เนี่ยนะครับ อ่างเก็บน้ำบ้าน อ่างเก็บน้ำ ทำไมเขียนนี่ อ่างเก็บน้ำห้วยบ้านยางนะครับ ผมจำเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยยาง อ่างเก็บน้ำห้วยบ้านยางเอาชัดเจน นี่คือทางเข้าลานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปรีวิว อ่างเก็บน้ำให้ดู ผมคงไม่ได้ขับเข้าไปแล้วนะข้างในจะมีลานกางเต็นท์ที่เป็นของสาธารณะไม่ต้องเสียเงินนะครับ อ่างเก็บน้ำ ห้วยบ้านยางโอ้ ชื่อเนาะ เดี๋ยวรีวิวลานต่ออันนี้รีวิวจุดชมวิวด้วยนะครับ ก็จะเป็นที่สูบน้ำเมื่อกี้ถามแล้วก็ไปใช้กับประปาด้วยนะครับประปาของ ชุมชนแถวนี้ <coughs> นี่นะครับ เรือคายักมี ให้เช่า ราคาถูกมากเลยผมถาม150บางคนบอก ทำไม มันแพงไม่แพงครับ per day นะครับ 150 ทั้งวันเลย นี่นะครับนี่คือจุดไฮไลท์เขา เด็กๆมานั่ง ทำกิจกรรมนั่งเล่นนั่งคุยกันเมื่อคืน เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำแล้วเดี๋ยวก็จะจบรีวิวแล้วนะครับเนี่ยนะครับเขามานั่ง สั่งเครื่องดื่ม มีตอนนี้ยังไม่มีกาแฟนะครับมีเครื่องดื่มนะครับ ฟรีๆเรือคายักทั้งหมดเลยทั้งชุด ผมก็มีอยู่ที่บ้านหนึ่งลำ นู่นตัว surfboard อันนั้นเป็นของบริษัทมาเช่าพื้นที่ ให้ดูห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็ นี่นะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยแต่มีชายหนึ่งหญิงหนึ่งเท่านั้นนะครับ ชายหนึ่งหญิงหนึ่งเท่านั้น เดี๋ยวผมก็มาอาบน้ำที่นี่แล้วเดี๋ยวก็ออกแล้วนะครับ ปัสสาวะชายอยู่ข้างหลังนะไม่ต้องถ่าย นี่ครับห้องน้ำมีเท่านี้ เราก็เดินออกกลับเดี๋ยวผมก็จะมาล้างหน้าแปรงฟัน นี่เลย จากทางเดินที่ผมกำลัง จอดนอนอยู่ นี่นะครับก็จะเป็นอันนี้เป็นเครื่องดื่มนะครับที่มี ขายพวกนี้นะครับตู้แช่อยู่นี่ มีราคาอยู่ ใครมาแต่ไม่มีอาหารเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ มีขนมด้วย เอาละครับผม ก็จบ สำหรับคลิป ที่ อ่างเก็บน้ำ ห้วยบ้านยางจำได้แล้วที่ลานเอเวอร์กรีนเขาใหญ่นะครับ โทษเอาใหม่เอเวอร์กรีนที่ลาน Evergreen โคราชนะครับ เราก็เขาใหญ่เพราะเพิ่งกลับมาเพิ่งตัดต่อคลิป โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราไปกันที่ ไม่ใช่พรุ่งนี้เนี่ยผมเนี่ยเบอร์นะเนี่ยผมเพิ่งตื่นนอนหมาดๆเลย ไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยวันนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ <coughs> มอหินขาวนะครับอุทยานแห่งชาติภูแลนคา เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันว่า มันจะหนาวไหมที่นี่หนาวนะครับที่นี่คือ24องศาแล้ว ตอนนี้ ต้องขอโทษที่ไม่ได้ถ่าย เอาละครับผม นี่แหละครับเพื่อนกำลังจะเก็บเต็นท์ดู ฝนลงมาถึงลงมาไม่หนักก็จริงนะครับแต่ว่า มันก็ เก็บความชื้นใส่ข้างในไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ไปกางต่อคืนนี้อีกคืนหนึ่ง ช่วงที่นั่งรอนี่ผมยืนอยู่นะ ผมก็ ชง กาแฟกับเจ้าโต๊ะนี้ ของผม กับชั้นวางของเล็กๆพอแล้วครับ โดยเฉพาะคนเดียวนี่แมทมากเลยแทบจะไม่ต้องขึ้นนอนข้างบนเดี๋ยวผมแพนกล้องขึ้น ข้างบนนะ มุมนี้ เอาขยายเลนส์นี่นะครับจะเห็น แล้วก็ มุมประตูยังไม่เสร็จนะอย่าเพิ่ง ติชมกันนะเพียงแต่ว่าผมรีบทำโต๊ะ กับอ่างล้างมือมาแล้วก็ เอาออกมาติดเต็นท์หลังคาเพราะว่าเขานัดวันนี้นี่รอยของรอยติดนี่ตัวหลังคาไฟเบอร์เสริมเหล็ก นี่คือตัวเต็นท์ นี่เป็นผ้าแคนวาส ก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ นะฮะ ที่กันฝน ก็จะเห็นตรงเนี้ยผมยังไม่รู้จะทำอะไรติดแผงโซลาร์เซลล์หรือใส่ rack หลังคาดีไว้เก็บของข้างหลัง ให้ดูนี่นะครับนี่คืออ่างล้างจานผม นี่เลย ทำยังไงผมเอาถังมารับน้ำ ที่ผมล้างมือนะไม่ล้างจานพูดผิดไปขอโทษเป็นอ่างล้างมือในรถนะครับไม่ต้องลงไปล้างข้างล่าง แล้วก็ กำลังหาถังน้ำ สำหรับน้ำทิ้งข้างล่างอันหนึ่งสำหรับน้ำดีจ่ายเข้าที่อ่างนี่อันหนึ่งก็คือคิดว่าจะวางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแต่ต้องหา ตัวเป็นแผ่นบางๆถังบางๆอะครับ เก็บน้ำได้สัก10 ลิตรพอแล้วครับ โอเคเดี๋ยวอัปเดตกันใหม่นะตอนนี้ยังเก็บไม่ได้ให้ดูอีกรอบให้ดูอีกรอบ นี่นะครับเราจะเห็นวิวทั้งสองด้านเลย นี่อันนี้ด้านนี้ของเต็นท์ ส่วนวิวด้านใน ที่ผมยังไม่ได้ขึ้นไปใช้งานเลย ให้เพื่อนดูมีที่นอนมีอะไรอยู่โอเคครับ หยุดเถอะนะ อากาศเย็นก็จริงแต่เก็บเต็นท์ไม่ได้ เอาละครับผม